ฮัลโหลต้องกราบสวัสดีคนดูทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JBine Channel ครับ และตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันในเกม Garena Free Fire กันนะคะทุกคน ซึ่งวันนี้นะคะ คือเจตื่นขึ้นมานะคะ ก็เห็นแจ้งเตือนตึ้งตึ้งตึ้งเต็มเลยนะคะ ลูกซองมาใหม่ ลูกซองอัพเวลนะคะ ซึ่งมันจะคล้ายๆกันกับ AK มังกรแล้วก็สกาเมกาดอนนะฮะ มาดูสิ นี่ เป็นตู้อย่างนี้มาเลยจ้า ซึ่งวันนี้เจ้นะคะมีอยู่ 1,700 เพชรนะคะ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า ไม่รู้ว่าจะโชคดีเหมือนที่เคยโชคดีหรือเปล่านะคะ ภาวนาอย่าเค็ม มากกว่านี้นะ ขอร้องอย่าเค็มมากกว่านี้ฮะ มาจัดกันเลยดีกว่าค่ะ 1,700 เพชรนะคะ กับตู้นี้จะได้หรือเปล่า แต่เห็นคนสุ่มแล้วแบบ 9 เพชรก็ได้แล้วนะคะ ไม่รู้ว่าเจ๊จะมีบุญอย่างนั้นหรือเปล่านะคะ มาค่ะ ติ๊กออกก่อนนะ 2 อัน เอาอันนี้ เอาสกินปืนแล้วก็เอา บอร์ดแล้วกัน ไม่ชอบบอร์ด โอเค มาลุ้นกันค่ะ 9 เพชรเจจะได้อะไรค่ะ ไม่น่าจะได้ปืนแล้ว โอเค ได้เป็นกล่องนะคะ เปิดได้ 4 โทเค็น โอเค 29 เพชรนะคะ จะได้อะไรค่ะ ไม่น่าจะได้มั้งเนี่ย โอ้ 29 เพชรยังไม่ออก มา ต่อกันค่ะ โอ้ย ไปต่ออีกนิดนึงก็ไม่ได้ โถเอ้ย มา 99 เพชรค่ะ โอ้ย ทำไมไม่หยุดอ่ะ ไปต่อเฉย ทำไมต้องไปต่อเนี่ย ให้ตายเถอะ ไปต่อทำไมไม่หยุดนะ ทำไมไม่หยุดเองอ่ะ มา 199 เพชรค่ะ มันคุ้มไหมเนี่ย199เพชรกับไอ้4โทเค็นเนี่ย ฮะ โธ่299ค่ะ เชี่ย499ได้ล่ม เพื่อ ทำเพื่ออะไรนี่ มา399ฮะ ครั้งแรกในการสุ่มไอ้ตู้นี้ที่เจ๊ต้องล้างตู้ ไอชิบหาย499ค่ะ เรียบร้อย ได้แล้วจ้า นี่ครับ ไม่เหลือหรอฮะ หมดตู้นะคะ1,700เพชรนะคะ โอเคเพชรเหลือ ประมาณนี้นะคะ ถ้าเราสุ่มหมดตู้ โอ้โห นี่คือครั้งแรกที่เจ้สุ่มปืนอัพเวลแล้วแบบ ถึงกับต้องหมดตู้นะคะ นี่คือครั้งแรกค่ะ โอ้ my god เรายังต้องไปอัพเวลอีก โอ้โห ชิบหายแน่เลย เอาเป็นว่าใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ไปแล้ว